ครับก็วันนี้คณะรัฐมนตรีนะครับเห็นชอบกับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านกลุ่มผู้สูงอายุที่ทางกระทรวงการคลังเสนอนะครับกรอบวงเงินงบประมาณในกำหนดไว้ที่ 40,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีการมอบหมายให้หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็น DGA ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ทางDE นะครับเพื่อที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดแล้วก็ไปดำเนินการโดยเรายึด กลุ่มที่ได้ลงทะเบียนผ่านระบบทางรัฐที่มีอายุเกินกว่า 60 ปีบริบูรณ์นะครับแล้วก็ มีรายได้มีในส่วนของ เงินฝากตามกติกาที่ได้เคยกำหนดไว้นะครับแต่เป็นโครงการใหม่นะครับอันนี้เราแยกออกมาจากกันนะครับเป็นเรื่องของการดำเนินการส่วนการรับสิทธิ์เนี่ยจะเป็นการได้รับสิทธิ์ผ่าน ระบบพร้อมเพย์ นะครับซึ่งก็เชิญผู้สูงอายุที่อยู่ในเกณฑ์กลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาก็จะประกาศออกไปแล้วก็ไปผูกพร้อมเพย์กันให้เรียบร้อยใช้เวลาไม่นานนักนะครับส่วนกรอบระยะเวลาในการดำเนินการคาดว่า จะดำเนินการทันแน่นอนนะครับใน กรอบ ก่อนตรุษจีนนะครับวันที่ 29 มกราคมจะพยายามให้เร็วกว่านั้นนะครับแต่ว่าก็กำหนดกรอบเวลาไว้ตามเดิมนะครับส่วนที่2ก็คือ